สุขสำบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ อ่ะมื้อนี้เฮามา ได้ตัวแล้วครับเอาเครื่องเจาะบาดาลไว้เพิ่นเพิ่นแถมรถเกี่ยวเมียบ้านพี่น้อง <laughs> เพิ่นแถมรถเกี่ยวเมียบ้านคันหนึ่งครับ เออเขาไปไปเคยเป็นไปไปไปเป็นเคยสารคามครับ อืมเขาได้รถเกี่ยวเมียบ้านคันหนึ่งครับ อยู่อำเภอ เอียงวะ จำชื่ออำเภอบ่ได้อยู่ศรีสะเกษพี่น้องผู้ใดสนใจรถเกี่ยวครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อพี่น้อง รถเกี่ยวสนใจรถเกี่ยวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อ่า มีครบครับ ข้างหลังอีกครับเยอะแยะเลยพี่น้องหกสิบหกแปดเจ็ดสิบ เก้าห้าร้อยห้ามีขายทุกรุ่นครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็สอบถามมาได้ครับพี่น้อง ราคา ผมว่าราคาดีครับราคาพอฟังครับพี่น้อง สวยๆเลยอันนี้เจ็ดสิบอุ้มครับเออเจ็ดสิบกระสอบ เจ็ดสิบกระสอบ อันนี้เมื่อกี้นี่ลูกค้าโทรมาละมัดจำครับเมื่อกี้นี่หกแปดคันนี้งามๆเลย อยู่ข้างหลังอีกหลายครับรถหลาย รถดำก็มีขายดำแมคโครขายหมดครับ ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาได้ครับหรือว่าสอบถามได้ที่ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ สอง สี่ แปด สามครับเดี๋ยวผมแนะนำมา ข้างหลังเดี๋ยวสิไปรีวิวให้มึงเดี๋ยวสิทดสอบเครื่องเจาะให้ข้าเจ้ามึงครับ เป็นแถมรถเกี่ยวคันหนึ่ง <laughs> แถมรถเกี่ยวไปใส่คันหนึ่งครับ ประมาณนี้นะพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับ ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล นี่เด้อพี่น้องเด้อ